สว่างไสว สติปัญญาแหลมเฉียบคม ต้องทำบุญเข็มด้าย เพราะว่าในถ้าณปัจจุบันเนี่ยเข็มด้ายอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ก็สำคัญสำหรับพระธุดงค์เพราะว่า เวลาพระคุณเจ้าท่านธุดงค์ไปตามป่าเนี่ยจีวรท่านก็จะต้องขาดนะ เมื่อจีวรขาดก็ต้องมีการ ซ่อม ขออภัย ต้องมีการ ปักชุนจีวรนะเข็มด้ายนี่ถือว่าสำคัญมากสำหรับพระธุดงค์ อนุโมทนาบุญกับแม่โบราณธีราปานนท์และญาติธรรมร่วมบุญกฐินวัดสังฆทานนะจากยอดเมื่อเช้า 2,000 ตอนนี้ขึ้นมา 3,000 บาทโมทนาบุญกับแม่โบราณแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านด้วยสาธุนะคะ ค่ะกฐิน อันนี้เป็นรายชื่อญาติธรรมร่วมบุญกฐินมานะคะ คุณ ค่ะ พี่ คุณรุ่งระวี ช่วงนี้รายชื่อเยอะขออภัยอ่านแต่ชื่อแล้วกันเนาะคุณรุ่งระวี คุณอัญญาเลยเอ่ยคุณรุ่งระวีคุณอัญญา คุณกฤษคุณอัญชลีคุณสุพันธ์คุณธนรัตน์คุณสุพัฒน์คุณธีรวัฒน์ ได้ถือว่าก็เป็นหัวใจหลักถ้าหลวงพ่อพยันอดีตท่านเจ้าวาดสนามชัยท่านไม่ละสังขารนี่ถือว่าหลวงพ่อพยันนี่ท่านเป็นต้นบุญ เห็นได้เลย เวลาท่านพูดนะบอกว่าท่านจะบอกว่าอาตมา ไม่มีอะไรกับเขาหรอกอาตมามีบาตรใบหนึ่งและอาตมามีแค่เข็มกับด้ายเท่านั้นแหละที่จะนำมาร่วมบุญแต่เข็มด้ายเท่านั้นนะโอ้โหหัวใจหลักจริงๆนะมาทีหลายหมื่นเลยนะถ้าหลวงพ่อพยันท่านยังอยู่สาธุ อนุโมทนาบุญกับกลุ่มลายสุทธิพร มาร์คนะคะกลุ่มลายสุทธิพรมาร์คดอนเมืองป๊อกป๊อกเหรอคะ ป๊อกป๊อก ด้วยนะคะอยู่ดอนเมือง โมทนาค่ะสาธุ เราจะมีการอธิษฐานผ้าทิพย์ค่ะเดี๋ยวเราก็จะต้อง ค่ะเดี๋ยวเราลำดับงานก็คือ เราจะต้องรับศีลก่อนนะ แล้วก็แสดงธรรม ค่ะจากนั้นเราก็จะเข้าสู่พิธีการถวายกฐินซึ่งเราจะกล่าวคำอธิษฐานผ้าทิพย์ก่อนนะท่านใดที่มีผ้าทิพย์เราก็นำผ้าทิพย์ อนุโมทนา ค่ะเดี๋ยวก็เตรียมตัวนะคะ
ครับก็ขอเรียน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ อาราธนาศีลห้านะครับ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติย